สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
ที่นี่อยู่หลายวันแล้วเนี่ยโอ้ยไอทางที่ลงมาคราวก่อนก็โดนกลบกันหมดแล้วเหลือแค่นี้ดินมันกำลังค่อยค่อยๆถล่มลงมาโอ้ยอาวุธก็มีไม่กี่อย่างเหลือขวานกับกระดูกไก่แล้วก็เหล็กแร่แล้วก็ไม้สติ๊กเอามาทำไมวะเนี่ยไฟกำลังจะหมดแล้วด้วยเหลือแค่ป่าต้นไม้กับขวานทู่ๆที่เฉาะไม่ได้แล้วจะขึ้นไปข้างบนยังไงวะเนี่ยอาชุบเนี่ยรูเหลือแค่นี้เองฉันมีไม้กับเหล็กนี่ว่าใช่ไหมถ้าเราต้นต้นนี้น่าจะน่าน่าจะเด็ดเด็ดมาง่ายแล้วก็เราทำเป็นกล่องคราฟก็คราฟเป็นอ่าขวานประมาณนี้ไปนึงขวานนี้แล้วก็เอาขวานเนี่ยไปตัดต้นไม้แบบนี้เออทำไมต้องนานคิดไม่ออกวะเนี่ยเพิ่งมาคิดออกตอนกินกินไก่ย่างเสร็จโอเคลองดูชึบประมาณนี้ ก็ขึ้นโอเคประมาณนี้พอได้มาเสร็จปุ๊บเราคราฟเป็นไม้อ่าได้มาสามสิบอันแล้วก็ทำการต่อขึ้นโอ้ทำไมตอนแรกคิดไม่ได้วะเนี่ยมีขวานเอาไว้ต่อสู้อันนึงอ่าแล้วก็มีขวานเอาไว้เฉาะไม้เออเผื่อข้างบนมีอีกแต่ว่าทำไมที่นี่มันดูรกร้างแปลกๆวะเนี่ยน่ากลัวจังเลยแบบว่าพี่ลึกกือ เหมือนป่าช้าเลยอ่ะแล้วทางออกอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะเอออย่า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 เข้ามาใกล้วันฮาโลวีนแล้วด้วยไม่ใช่เรื่องเล่นที่มันต้องหลอกกันนะเว้ยฉันอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอวะที่เนี่ยใครอะเมื่อกี้สับมันไปแล้วเลือดออกอยู่แป๊บนึงแต่มันไม่เป็นอะไรเลยอย่าเข้ามานะเว้ย นี่เสียงฝีเท้าของแกฮึบ แล้ว ไปแล้ววะ
แกอยู่ไหน
เฮ้ยผีผีสาวมาร้ายฉันได้เสียงผี
ทำอะไรที่นี่
ไม่ใช่ไหมไม่ได้ทำอะไรที่นี่แกมาทำอะไรที่นี่ เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็น
ที่นี่บ้านฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นแขนมีเลือดใส่ชุดเหมือนคนในพยาบาลแล้วก็มีเลือดด้วยตรงตาเฮ้ยเห็นอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยอย่าเข้ามา อย่าเข้าอย่าอย่า ทางขึ้นทางขึ้นทางขึ้นโอ้ยอุดเลยอุดเลยอุดก่อนอุดก่อนตัวบ้าเลยวะเนี่ย นี่มีกล่องด้วยมีมีดเอามีดมาสู้ผีอะไม่น่าใช่ตรงนี้เหมือนเป็นเอ่อรู้สึกว่าน่าจะเป็นร้านค้าเก่าใช่ป่ะเพราะว่าเราเคยลงมาแล้วรอบนึงโอเคแต่ว่าที่นี่ดูเปลี่ยนไปเล็กน้อยเนี่ยเมื่อกี้เราได้มีดมาเล่มนึงใช่ไหมเล่มนึงก็คือแบบฝั่งนี้ตัวเมื่อกี้มันยังไม่ขึ้นตามมาใช่ไหมเนี่ยผีบ้าผีสามาร้ายที่นี่ที่ไหนเนี่ย บ้านอะไรเนี่ยหลังมาเริ่มเลยฮัลโหล มีใครอยู่ที่นี่ไหมครับ เผื่อฉันไม่อยู่นาน โอ้โห ที่ไหนวะเนี่ยแต่ว่าฉันไม่ได้มาทางนี้นี่หว่าฉันมาอีกทางหนึ่งนี่ตอนที่ลงไปข้างล่างไอ้ตรงไปตั้งแคมป์อ่ะนี่หลุมศพโอ้ยมีกระดูกด้วยอ่ะอีน่าเกลียดจังเลยมีกระดูกศพเป็นรูปคนมีเตียงนอนเก่าๆมีกล่องของเล่นโอ้ยมีกระดูกไก่ไม่น่าใช่กระดูกไก่กระดูกอะไรก็ไม่รู้มีเตียงนอนเก่ามีตุ๊กตาแต่ว่าที่นี่ต้องมีเด็กแล้วเราจะขึ้นไปยังไง ต้องหาคันโยกเปิดอะไรเนี่ยมีดหลุมศพหมีแผนที่ ต้องมาใส่เหรอมีดอยู่ที่ชั้นหลุมศพอยู่ข้างล่างหมีแล้วก็แผนที่ต้องเอาของเอามาถวายในกล่องนั้นแน่เลยอันนี้ มีมงกุฎไหมรู้สึกมีใช่ไหมโอเคหยิบมาหมีมงกุฎมีดหลุมศพหลุมศพโอเคเอามาหนึ่งแผนที่นี่ไงโอเคน่าจะ อ้าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาผีบ้า อย่าเข้ามานะกูถอดนะเว้ยอย่าเข้ามานะอย่าอย่ามองอะไรมองอะไร อุ้ย หายไปแล้วโอ้โหกระบาลแสกๆมีดหลุมศพหมีอ๋อไม่ใช่มงกุฎไม่ต้องเป็นอ๋อต้องเรียงเลยใช่ไหม หลุมศพหมีแผนที่หมี แล้วก็แผนที่เรียบร้อยแล้วแล้วไงต่อแล้วไงต่อเฮ้ยนี่ไงอ๋อกลายโลกันกลายเป็นกุญแจเหรอเนี่ยโอ้ดีจังเลย โอเค เรียบร้อยฉันออกมาแล้วที่ไหนเนี่ยอุ้ย เมื่อกี้จะเห็นผีอยู่บนด้วยมีใครเห็นไหมเมื่อกี้อุ้ยนี่บ้านฉันเหรอถ้ามาดูมันดูเก่าแปลกๆอ่ะฉันไปหายไปไม่กี่วันเองไม่ใช่เหรอแล้วฝั่งตรงข้ามนี่บ้านใครเนี่ยฉันได้ว่าไม่เคยมีอยู่นะเนี่ยไม่ได้การแล้วอยากรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะขอเดี๋ยวต้นไม้หน่อยได้ไหมอ่ารู้สึกว่าข้างบนจะมีกล่องอยู่แล้วก็จะมีบล็อกอยู่ในกล่องตรงนี้อ่านี่ไงมีจริงด้วยโอเคแล้วก็เอาบล็อกเนี่ยไปต่อตรงนี้โอเค ลองต่อไปก่อนแล้วกันอยากรู้ที่นั่นคืออะไรแล้วผีเมื่อกี้คือตัวอะไรหรือว่าผีเมื่อกี้ที่มันมาหลอกเรามันอยากให้เราไปบ้านหลังนั้นเพื่อไปไปอะไรนะเขาเรียกไงนะไปดูว่ามันตายได้ยังไงหรืออะไรอย่างงี้เปล่าแบบว่าแบบเออแบบอาจจะเป็นไปได้แล้วก็จะบอกแผนที่สมบัติเหมือนในในนงในหนังอะไรเงี้ยเออว่ะวันนี้เราอย่างฉลาดเลยแต่บ้านนี้มันมันคือบ้านอะไรวะเนี่ยมาจากไหนมันดูเหมือนปราสาทคนรวยอยู่นะโอ้โหแต่มันดูแบบเป็นบ้านผีที่แบบน่ากลัวอ่ะมันหนังสยองขวัญอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วมันคืออะไรขออนุญาตนะครับเจ้าของบ้านไม่รู้อยู่ไหมแต่ขออนุญาตนะครับได้เลยการที่เรามาบ้านคนอื่นควรสำรวจรอบๆบ้านก่อนว่าบ้านหลังนี้มีกับลงกับดักอะไรหรือเปล่าเพราะบ้านหลังนี้มันต้องดูเก่าแก่อืมมีกระจกเก่าๆใช่ไหมหน้าต่างใช่ไหมข้างในก็มีใยมุมเล็กน้อยเข้าไม่ได้ด้วยเพราะว่าต้องการกุญแจ มันจะซ่อนไว้สักไหนสักที่นึงหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเราสามารถนี่ไงเราเข้าทางนี้ได้ไหมอ่าเราวางกล่องนี้แล้วก็มุดโอ้ยได้อยู่อุ้ยเศษกระจกเกือบบาดโอเคเข้ามาข้างในแล้วโอ้โห บ้านหลังนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นบ้านบ้านไม่ได้ล้างเพราะบ้านไม่ค่อยสะอาดถ้าบ้านล้างก็จะสะอาดเดี๋ยวไม่ใช่เล่นมุกอะไรคนเดียวเนี่ยอ๋อเล่นมุกแก้กลัวเออเหมือนจะมีห้องที่สามารถนั่งได้หมดสอง สี่ หก สิบสอง สิบสี่ สิบหกคนบ้านหลังนี้อยู่ได้สิบหกคนเลยเหรอบ้านหลังใหญ่จังเลยอ่ะทำไมฝนต้องตกด้วยทำไมเหมือนเหมือนในหนังผีเลยที่เวลาแบบจะเจอผีเจออะไรเนี่ยฝนต้องมันต้องตกตลอดเวลาโอ้ยที่นี่เหมือนเป็นเออดูจากท่าทางแล้วน่าจะเป็นโรงพยาบาลเก่าหรือเปล่าหรือว่าแหล่งวิจัยทดลองเพราะว่ามันมีแบบพวกเอ่อสารวิทยาศาสตร์แล้วก็มีเตียงนอนผู้ป่วยอ๋อหรือว่าเป็น มีระเบียงที่ฝนตกอะไรน้อยไม่เอาเข้าดีกว่าเปียกเหมือนเป็นที่ทดลองแน่เลยนะดูจากดูจากลักษณะแล้วน่าเป็นที่ทดลองเก่าเฮ้ยเฮ้ยใครอะ อย่านะอย่านะคนหรือเปล่าครับคนหรือเปล่า ตอบด้วยถ้าคนผมจะได้ไม่ต้องแทงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่คนแล้วใครอะพยาบาลเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมีอะไรผมช่วยไหมเมื่อกี้ดีกว่าเราคุยกันโตๆเหมือนอ้าวจะบอกว่าอยู่โลกอยู่โลกเดียวกันหรือคุณอยู่ต่างโลกผมก็ไม่รู้หรอกมันมันมีอะไรหรือเปล่าที่เนี่ยมีคำใบ้ไหมครับคุณผีถ้าอยากให้ผมอ่าเปิดใจคุยกับคุณก็ต้องพาผมไปที่ที่คุณอยากให้ผมไปก่อนอุ้ย ว่าไงอย่ามอง เดินตามเดินตามไปมีอะไรหรอที่เนี่ย ทำไมกล่องมีอะไรเเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูเองออกออกไปก่อนคุณอะผีอะฝันนะ ฝันนะผมเรียนมวยมานะเอออย่านะอย่านะ เฮ้ยเฮ้ยมีทางลงด้วยแล้วกุญแจอยู่ไหนเนี่ยตัดก็ไม่ได้ตัดก็ยากอ๋อเอาออกกันกุญแจ หรือแจกุญแจกุญแจกุญกุญแจต้องอยู่สักที่ข้างบนเนี่ยนะ ตาดีๆต้องมองดีๆถ้าไปช้าผีจะจะมันล่อไปเนี่ยประตูทำไมไม่ปิดให้สนิทวะเนี่ยไม่เข้าใจเฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่ไง คันโยกน่าจะใช้ได้ใช้ด้วยกันได้ไหมขอลองใช้ด้วยกันได้สวยมีอะไรเปล่าวะข้างล่างเนี่ยมีกระดักเต็มไปหมดเลยคืออะไรอ่ะโอ้เอาต้องเดินตามเอ่อสิ่งที่มันกำลังล่องหนอยู่ใช่ไหมเนี่ยเพราะตัวเรากำลังลอยเฮ้ยใครอ่ะอุ้ย ต้องไปทางนั้นเหรอตายเลยของว่าครับคุณผีอุ้ยผีที่ใจดีจังเลยช่วยเราเยอะแต่ว่าหน้าตาไม่น่ารักสักตัวเลยเดินเดินตามไปใช่ไหมเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายถ้าเราลงไปเป็นไงนะ อ๋อโอเคละตัวพุนแน่นอนเดี๋ยวนะแต่ว่าแต่ตัวเมื่อกี้หน้ามาแปลกๆไปนะถ้าผีจริงๆมันจะมาแนะนำเราดีขนาดนั้นเลยเหรอลองหย่อนอะไรลงไปก่อนไหมทักแบบมงกุฎอะไรเงี้ย เดี๋ยวนะฟังเสียงดีๆ เสียงลาวานี่โอ้โห หลอกกันได้นะไอ้ผีบ้าลาวาข้างล่างหูยเดือดระพุนเลยลงไปดีนี่กลายเป็นไก่ต้มเลยเนี่ยมันต้องไปทางไหนวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยหรือว่ากำแพงพวกนี้มันสามารถทะลุไปได้เหมือนกำแพงเมื่อกี้หรือเปล่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันว่าต้องมีสักทางแน่เลยอ่ะนะนี่เราวิ่งชิวได้แล้วเรารู้วิธีการเล่นของที่นี่แล้วแต่อยู่ที่ว่า เราจะไปยังไงงั้นขอโทษไปพวกนี้ทิ้งก่อนกันเดี๋ยวกลัวตกไปล่างไม่ใช่อะไรเนี่ย ต้องมีสักทางที่ โอ้ยเราตกไปไหนเนี่ยเฮ้ยเองอะไม่ต้องมาทำทำหน้าแบ๊วเหมือนแบบผีน่าสงสารเหมือนผีตัวตลกเลยเพิ่งหลอกฉันมาเมื่อกี้ใช่ไหมฉันต้องไปไงต่อเนี่ยอะไรแอคอะไรเดี๋ยวตีด้วยขวานเลยเดี๋ยวพ่อจามด้วยขวานเลยอะไร ไม่ไปไม่ต้องกวักมือเรียกมา เรียกฉันหนอไม่เชื่อหรอกสะโดดไปก็โดนดิขอเช็คก่อนอ่าโดดได้อะไรมองอะไรอยากจะไฟเหรอเฮ้ยอย่าเข้ามานะฮ่าฮ่าฮ่าผีกระจอกโดนฉันฟาดไปสิไอ้น้องโอเคไปต่อโอเค เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าไปดิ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 รอจับนะเข้าไปดิน่าทำองค์ทำแอคนั่นแน่โอ้ยเข้าไปเลยเข้าไปดิ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแน่เฮ้ยมันจะ โอ้ยมันเก่งอย่างวะเนี่ยโอเคหนีไปก่อนเลือกทางไหนคือทางที่เราต้องไปวะเนี่ยลองฟังเสียงดีๆอ่าเดี๋ยวนะตอนนั้นมีรูไปได้เปล่าเราต้องวัดกันสักหน่อยไรน้องเฮ้ยอย่าฮ่าฮ่าฮ่ากระจอกเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวรีบลงกันนะรีบกระโดดลงเลยรีบกระโดดลงเลยเฮ้ยยังไงอ๋อ ฉันเพิ่งสังเกตถ้าเราตีผีตัวนั้นได้เนี่ยล่างพื้นข้างล่างนี้มันจะบุบลงไปอย่างนั้นเออที่นี่มันที่ไหนกันห้องนั่งเล่นเดี๋ยวนะอยู่ชั้นนี้ก่อนดีกว่าเผื่อชั้นนี้จะมีปริศนาอะไรให้เราไขก่อนที่เราต้องลงไปข้างล่างเพราะว่าถ้าเราลงไปเลยถ้าเรามองข้ามอะไรบางอย่างเนี่ยเราจะไขปริศนาไม่ได้เพราะฉะนั้นที่นี่ไม่มีสมบัติอ๋อนี่มาเพื่อหาสมบัตินี่ใช่แล้วอ่าลงไปต่อมี กระดาษเกมเศรษฐีมีลูกเต๋าใช่เกมเศรษฐีแล้วก็มีพวกหมีมีห้องนั่งเล่นเล็กน้อยเป็นชั้นสำหรับเด็กชั้นล่างอ๋อได้สำรวจมาเป็นชั้นหนังสือที่ล่มลงคมลงเอ่อล้มลงหนังสือที่ล้มลงไม่น่าจะมีอะไรเป็นพิเศษสำรวจมาสักพักแล้วมันก็ไม่เห็นมี <coughs> อะไรเลยโอ้ยที่นี่ก็มีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดเลยโอ้ยเจ็บคอชะมัด เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะเพิ่งเห็นสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดเหตุการณ์ทั้งหมดเหรอคืออะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้นี่ผีจริงเฮ้ยตัวบ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไงตีเลยแต่ตัวอะไรวะเมื่อกี้น่ากลัวมากเฮ้ยเอามาอีกคือเหมือนมันไม่มีแค่ตัวเดียวมันมีหลายตัวเลยเนี่ยอย่างนั้นอ่ะเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยเป็นเรื่องของเขียนสรุปก่อนอ๋อที่เราเขียนอ๋อเขาเขียนสมุดสลับบ้านหลังนี้แน่เลยเคยได้ยินข่าวอยู่นะบ้านที่มีครอบครัวหลายสิบคนแต่อยู่ๆครอบครัวนั้นหายไปอย่างลึกลับเพราะว่าเหมือนว่าที่บ้านนั้นก็คือจะมีพ่อแม่ใช่ไหมแล้วก็ลูกสี่คนแล้วก็จะมีปู่ย่าตายายอะไรอย่างงี้เนาะอ๋อแล้วก็จะมีหลานอีกเห็นเขาว่าจะมีคุณพ่อที่เป็นผู้ชายเขาหัวหน้าครอบครัวเนี่ยเฮ้ยเกิดอาการคลั่งเออเขาเป็นหมอทีนี้เขารู้สึกว่าเออเอ่อทางการแพทย์ของยุคปัจจุบันเนี่ยรักษาคนไม่ค่อยได้ทำให้ลูกสาวของเขาคนเล็กสุดเสียชีวิตเขาเลยทำการสร้างยาตัวหนึ่งขึ้นมาทำให้ลูกเอ้ยเอ้ยตัวอะไรเนี่ยเอ้ยทำให้ลูกสาวของเขาเออกลับมาฟื้นคืนชีพได้แต่ว่าทีนี้หลังจากที่ฟื้นคืนชีพได้ลูกสาวเขาเปลี่ยนไปกลายเป็นสัตว์ประหลาดบ้าๆอะไรก็ไม่รู้แล้วพ่อเขาเสียสติ <coughs> ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ธรรมดา แต่เป็นบ้านของ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันปลาอะไรเนี่ยปลาอะไรใส่ฉันเนี่ยอย่าบ้าดิไปเร็วปลายาพิษใส่อีกแม่เอ้ยวิทางขึ้นก่อน โอเคให้เราเขียนต่อเป็นบ้านของอ่าชายที่เป็นหมอโรคจิตเขา ได้เสียลูกสาว ของเขาไปเอ้ยเขียนอยู่โอ้ยยาพิษยาพิษโดนแปดแปดวิเลยเหรอ <coughs> ได้เสียลูกลูกสาวของเขาไปเขา เลยเสียเสียสติ สติอย่างหนักเออจนคุ้มข้างไล่ทดลองกับคนในบ้านจนหมดแล้วมีรู้สึกว่าจะมีเป็นหมอเป็นผีใช่ไหมเป็นหมอที่เป็นผีธรรมดาคนหนึ่งใช่ไหมที่คอยช่วยเราไว้น่าจะเป็นผีธรรมดาที่เป็นคนดีแน่เลยที่นี่มีผี พยาบาลคนดีหนึ่งคน ที่คอยดูแลบ้านหลังนี้อ่าคาดว่าน่าจะเป็นเป็นเป็นพยาบาลเฮ้ยหรือว่าจะเป็นภรรยาของเขาเออคาดว่าน่าจะเป็นภรรยาของเจ้าของบ้านแล้วกันเจ้าของบ้านเฮ้ย เฮ้ยตีแม่งเลยนี่ไงน้ำลายไหลหรอก็เป็นพยาบาลของเขาแล้วก็ มี มีห้อง มีห้องสำหรับเด็กเล็กโอเคประมาณนี้เออแล้วก็ข้างล่างเนี่ยมีชั้นหนังสือหรอสรุปคล้ายๆว่า สรุปแล้วอะไรอะไรเฮ้ยอย่าอย่าเข้ามาโอเคขอสรุปก่อนแล้วคือบ้านหลังนี้เออ คนเสียชีวิตคนเสียชีวิตมีทั้งหมดทั้งบ้านเลยไม่รู้มีกี่คนทั้งบ้านโอเคตอนนั้นนี่คือสรุปขออนุญาตโยนทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะเรียบร้อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกำลังเอียงเอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาบทสติไปเนี่ยเฮ้ยอะไรอะอย่าเข้ามานะตีนะเว้ยออกไป ชู
นายเขียนปริศนาได้ถูกต้องแล้ว
โอ้ยนายช่วยฉันไว้อะเออไปไหนก็ไปกลัวผี
หวังว่านายจะเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่น
ไม่บอกกลัวกลัว
ครอบครัวฉันจะได้ตายอย่างสงบ
เออเดี๋ยวบอกให้ออกไปกลัวแล้ว
และนี่คือสมบัติของนาย
เออที่ไว้ตรงนั้นแหละ
บ๊ายบาย
เอ้ยปล่อยออกไปกลัวผีบ้าอะไรหลอกมาตอนเย็นๆวะเนี่ยไปเออไม่ต้อง
บ๊ายบาย
เออไม่ต้องบอกลาเราไปตู้ตู้ตู้โอเควางสมบัติไว้ในบ้านก่อนอุ้ยขายได้หลายบาทนะเนี่ยแล้วปราสาทเมื่อกี้ไปไหนแล้วอะปราสาทโดนโค่นล้มจนพังเลยโอ้ยแค่นี้ฉันก็ไขปริศนาสำเร็จแล้วต้องเรื่องนี้ไปท่อสืบท่อต่ออินเทอร์เน็ตต่อโอ้ยได้เลยได้เลยเดี๋ยวเขียนก่อนเลยเอาลงไปบ้านมีคอมนี่